Get themselves back into contention.
I think they can sense a comeback here, and so can this crowd. It's all systems go now.
Gently done. Fired in. Chance with the header!
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ kaling วันนี้กับรายการรีวิวเพชรหรือตมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมารีวิวแบ็กซ้ายไอ้แบ็กขวาตัวตึงที่เปิดได้ในแพ็ค Player of the Week นะครับ นั่นก็คือ Geny Catamo นะขอเรียกว่าคาตาโมนะครับตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ผมพยายามหาในเน็ตแล้วมันไม่มีแปลไทยอ่ะแต่แบบผมก็ออกเสียงตามตรงๆอ่ะตัวอักษรไปนะครับ Catamo นะครับเล่นให้สโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรอายุ ยี่สิบสอง นะช่วงนี้อาจจะอ่านสโมสรผิดทีมชาติผิดนะครับทุกคนช่วงนี้ทำคลิปเยอะมากนะครับเพราะว่าต้องรีวิวประมาณ แปด เก้า ถึง สิบ ตัวเลยนะ เพราะว่าต้องพยายามเอาคลิปพยายามทำคลิปออกมารีวิวแต่ละตัวให้ทุกคนดูนะครับถนัดเท้าซ้ายนะครับน้ำหนัก หกสิบเก้า นะครับร่างนี้นะครับมาในมาในสไตล์ attacking fullback นะครับเป็นแบ็กสายเติมนะครับสำหรับตัวนี้ ค่าพลังไส้ในนี่คือคือแจ่มแมวแจวเรืองนะครับสามารถเล่นแบ็คขวา ปีกต่ำด้านซ้ายปีกต่ำด้านขวาปีกซ้ายปีกขวาได้นะก็คือดียืนได้หมดเลยเดี๋ยวดูโคตรแจ่มอ่ะตัวนี้นะครับความเร็วจี๊ดจ๊าดจ๊าดแจ๊ดมากนะครับผมบอกเลย มาดูครับ overall ของ Catamo นะครับผม overall ก่อน boost อยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ boost แล้ว เก้าสิบห้า นะครับเดี๋ยวดูว่าโค้ช เป๊ปเขาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะขอเปลี่ยนเป็นโค้ชเป๊ปแป๊บนึงนะ ก็ยัง เก้าสิบห้า เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวดูค่าพลังไส้ในเต็มๆนะถ้ายืนโค้ชโค้ชที่มีค่าพลัง แปดสิบแปด นะครับ ค่าพลังเกมรุก เจ็ดสิบเก้า นะครับ ball control แปดสิบสี่ dribbling แปดสิบห้า นะครับการไปกับบอล แปดสิบสาม นะครับส่งสั้นส่งยาว เจ็ดสิบหก เท่ากันเลยนะครับผมจบสกอร์ แปดสิบสอง แบ็กจบสกอร์ แปดสิบสอง นี่คือแจ่มจัดนะครับถ้าพลังเกมรับนะครับผม แปดสิบ นะครับ tackling เจ็ดสิบห้า นะครับผม อ่าหกสิบเก้า แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับพลังการช่วยเกมรับการเข้าบอลอะไรอย่างงี้ ถือว่าแจ่มอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ความเร็วนะครับ speed นะครับ หกสิบเก้า นะครับ speed ต้น เก้าสิบห้า นะครับ kicking power แปดสิบหก นะครับ balance แปดสิบห้า ความแข็งแกร่งน้อยไปหน่อยแล้วก็ค่าจำนะครับ stamina แปดสิบสี่ นะครับใช้ สอง เท้าได้ดีด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับผม มีสกิล long range curler นะครับ first time shot นะ one touch pass คือสกิลมันเป็นสกิลปีกได้เลยนะ ปีกตัดเข้ามายิงอ่ะ outside curler นะครับผมแล้วก็สกิลเกมรับดีๆ สักสกิลหนึ่งแต่ไม่สามารถเพิ่มสกิลได้นะสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับมันไม่ค่อยมีสกิลเกมรับนะ แนะนำว่าใครจะเล่นผมว่าแนะนำไปเล่นพวกปีกพวกอะไรมากกว่านะ แต่ผมจะเล่นเขาตามตำแหน่งที่เกมให้มานะครับในการรีวิว เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันดีกว่าว่า Geny Catamo ร่างนี้จะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วขนาดไหน ไปชมกันเลยครับผ มมาเริ่มการรีวิว Geny Catamo ครับมาจังหวะแรกดักบอลได้แล้วก็จ่ายบอลง่ายๆนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เติมเกมรุกดีนะแต่ค่าเกมรับอาจจะแย่ไปหน่อยนะข้อดีคือความเร็วที่เข้ามานะครับในการวิ่งเข้ามาช่วยนะครับในเกมรับนะค่า skill เกมรับอาจจะไม่มีนะครับในการไม่ว่าจะเป็น อ่าเรียกว่าอะไรวะ marking อะไรอย่างงี้นะ skill แบบว่า man marking ตัวเกาะแบบเกาะติดเกาะอะไรไม่มีนะครับแต่ว่าจะมี skill พวกยิงพวกอะไรแบบจบสกอร์มากกว่านะถ้าใครเอาไปเล่นผมว่าแนะนำเอาไปเล่นปีกหรืออะไรอย่างนี้ดีกว่านะถ้าเอาไปเล่นแบบพวกในตำแหน่งแบบเกมรับผมรู้สึกว่าค่าพลังมันยังไม่ครบนะครับนี่แต่มีจังหวะเติมขึ้นมายกบอลสวยๆให้ชิรูโขกเข้าไปนะเดี๋ยวตัวต่อไปเดี๋ยวจะแบบ รีวิวชิรูแล้วร่างแรกอ่าดราก้อนบอลมานะสำหรับชิรูร่างนี้นะ ที่สามารถเป็นโกได้นะสำหรับใครที่อยากจะให้ผมรีวิวสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ตัวนี้นะครับแบ็คตัวนี้ผมบอกเลยว่าเร็วมากนะครับดูครับผมการเข้าบอลเข้าอะไรผมว่าโอเคอยู่นะถึงจะไม่ค่อยมี skill นะครับแต่ว่าค่าพลังเกมรับก็พอมีพอถูๆไถๆได้นะครับผม เดี๋ยวลูกกลางอากาศอาจจะไม่ได้มงชนะนะ แต่ก็ยังพอถูๆไถๆนะครับ ถ้าถามว่าควรเอาไปเล่นตำแหน่งไหนผมว่าเล่นปีกดีกว่าครับ ปีกซ้ายปีกขวาได้หมดนะครับปีกปีกอ่าปีกต่ำก็ได้นะสองฝั่งเลยนะสำหรับตัวนี้ไม่แนะนำให้เล่นแบ็คนะครับผมว่าเพราะรู้สึกว่าค่าพลังเกมรับมันน้อยไปหน่อยนะสำหรับตัวนี้นะครับผม แล้วก็อ่ามันไม่ค่อยมี skill เกมรับที่จะมาช่วยแบบว่า อ่านั้นด้วยนะครับไม่มี pinpoint ในการเปิดบอลด้วยนะแต่ว่ามันด้วยความเร็วในการกระชากหรือว่าการไปกับบอลมากกว่านะนี่ดู การจ่าย kicking power ก็มีนะแต่ไม่ได้แบบมี skill จ่ายบอลที่แม่นยำอะไรขนาดนั้นนะครับ แนะนำเล่นปีกแบบตัดเขาไปยิงอะไรอย่างนี้นะครับผม นี่ครับจังหวะแบบแทงบอลอะไรอย่างเงี้ยมันดีตรงมันมีความเร็วไปวิ่งแบบตาม ปีกพวกเร็วๆแบบพวกเอ็มบัปเป้พวกเนมาพวกแบบ ซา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 ร่าซาไอมาเน่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซาเน่อะไรอย่างเงี้ยใครที่ใช้อยู่นะครับผม มันมีความเร็วที่จะไปไปประกบได้นะแต่ข้อเสียของเขาก็จะมีหลุดตำแหน่งบ่อยนะเพราะว่าเติมเกมลุกนะครับสำหรับคาไอ ปีกไอแบ็กตัวนี้นะ ผมจะเรียกเป็นปีกแล้วผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับปีกมากกว่านะครับสำหรับคาตัมโมนะนี่จังหวะการเติมจังหวะอะไรเนี่ยรอดูนี่มาถ้ามี pinpoint เฟี้ยวๆนี่คือผมบอกเลยว่าโคตรโกงนะตัวนี้คือขนาดไม่มี pinpoint ผมรู้สึกว่ามันเปิดบอลเข้าหัวดีกว่านะคาตาโมเนี่ยรู้สึกดีจัดนะ แต่น่าจะลองจับลองไปเล่นปีกนะน่าจะดีสุดนะครับผมเพราะว่าค่าพลังไส้ในนะครับในแอปดูค่าพลังนะเวลาเขายืนปีกค่าพลังรวมไส้ในเขาแปด เก้าแปดเลยนะถ้ายืนตำแหน่งปีกนะแต่ถ้ายืนในตำแหน่งอ่า อ่าแบ็กซ้ายเนี่ยไอ้แบ็กขวาเนี่ยเขายังแบบค่าพลังเก้าห้าเฉยๆนะแต่ไส้ในจริงๆถ้ายืนปีกนี่คือเก้าแปดเลยนะเดี๋ยวไปตัดเกรดกันนะครับว่าคาตาโมผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ไปชมกันเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Geny Catamo นะส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าเขายืนในตำแหน่งแบ็คนะถ้าเทียบในตำแหน่งแบ็คนะผมรู้สึกว่าใช้ได้แบบค่อนข้างที่จะมาแย่เพราะว่ามันไม่ใช่แบบมี skill เกมรับจ๋าขนาดนั้นนะครับแล้วก็ค่าพลังเกมรับมันไม่ได้แบบดูดีอะไรขนาดนั้นนะมันแบบ รู้สึกว่ามันเกมรับมันไม่ดีเลยแหละพูดตรงๆนะครับผมถ้าอยากจะให้ดีนะผมว่าแนะนำมาไปยืนปีกมากกว่านะไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายปีกขวานะครับเล่นได้หมดสองเท้านะสำหรับตัวนี้ข้อดีก็มีสองเท้าแล้วก็เติมเกมลุกดีนะ ถ้าไปยืนตรงนี้ค่าพลังไส้ในมันจะประมาณเก้าสิบแปดเลยนะครับทุกคน ก็ถ้าถ้าให้คะแนนตามที่ผมเล่นมานะในแบ็คขวานะที่ตำแหน่งที่เกมให้มานะผมให้คะแนนอยู่ที่ประมาณห้าเต็มสิบนะครับของคาตาโมนะแล้วก็ตัดเกรดนะครับถ้าให้คะแนนอยู่ในตำแหน่งที่เขาเล่นนะ อาร์ บี ผมให้ประมาณเกือบตมได้เลยนะเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่ อ่าบางจังหวะมันจะเสียโอกาสที่จะแบบว่าไม่ประกบตัวไม่ได้ mark ตัวอะไรขนาดนั้นนะมันจะทำให้เสียเขาเรียกว่าอะไรวะโดนสอดหรือว่าโดนหลุดตำแหน่งมันก็ทำให้ฝั่งนั้นนะบุกได้ง่ายนะครับฝั่งที่เขายืนอยู่นะแต่ถ้าเขาไปยืนปีกเนี่ยผมว่าอยู่ในเกณฑ์พอใช้เลยแหละเพราะว่ามันมี skill การยิง skill อะไรนะแต่ว่าขาด pinpoint ไปหน่อยนะ ถ้ายืนแบ็กก็ขาด pinpoint ในการเปิดด้วยแต่มันมี skill ยิงมีความเร็วในการกระชากนะครับก็จะดีขึ้นมาหน่อยถ้าไปยืนในปีกนะครับผมในตำแหน่งที่เขาเล่นอยู่ อาร์ บี นี่ผมรู้สึกว่ายังแย่อยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Geny Catamo นะครับหรือว่าใครเล่นอยู่ลองคอมเมนต์มาดูนะเฮ้ยทำไมพี่มันเล่นรู้สึกแล้วมันไม่ค่อยดีครับก็ดูครับ skill ด้านในอะไรอย่างนี้มันยังไม่ค่อยเอื้อกับตำแหน่งที่เขาเล่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าไปยืนในตำแหน่งแนวรุกที่เขาแบบเล่นได้เนี่ยก็ถือว่าแจ่มแมวเลยครับสำหรับตัวนี้นะก็แนะนำว่าถ้าใครจะเล่นตัวนี้เอาไปเล่นปีกหรือว่าเล่นเป็นแบบว่า ตัวกระชากลากเลยมากกว่าที่จะมาเล่นเป็นเกมรับมากกว่านะครับประมาณนี้เลยครับสำหรับ Geny Catamo นะครับผมเดี๋ยวตัวเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะว่าจะรีวิวตัวไหนสำหรับตัวนี้ย้ำเสมอนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะใครมีความคิดเห็นแตกต่างสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับช่องเราเปิดกว้างเสมอสำหรับความคิดเห็นครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด แชร์บ่อยๆด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพี่ๆทุกคน